รถเก๋งเบนซินเครื่อง หนึ่งจุดสอง ค่ะลูกค้าที่มาพร้อมกับระบบอัตราเร่งดีเยี่ยมนะคะ ประหยัดน้ำมันและลดมลภาวะ ลดมลพิษสู่แวดล้อมด้วย วันนี้แพมพามาดูเป็น Mitsubishi Attrage ค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ เลย เลขไมล์แค่ เจ็ดพัน โลเท่านั้นสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเป็นรถยนต์มือสองสภาพป้ายแดงนะคะ เป็นรถเก๋งเล็กนะคะ ประหยัดน้ำมันและคุ้มค่าในส่วนของตัวราคาด้วยรถมีรับประกันศูนย์นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดใจกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้แพมพามาดูเป็น Mitsubishi Attrage ค่ะลูกค้ารถเก๋งเครื่อง หนึ่งจุดสอง ไซส์เล็กนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้จะได้เป็นตัว Active ค่ะลูกค้าราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าวันนี้ใครมีแบงค์สิบนะคะ เอามาแลกส่วนลดไปเลย ราคาเหลือแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามารถใช้แค่แบงค์สิบใบเดียวในการซื้อได้เลย เดี๋ยวพามาดูออปชั่นแล้วก็รายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะ ว่าคันนี้น้องจิ๋วคันนี้ให้อะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ไฟหน้าเลย ตัวนี้ไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟตาไฮโลเจนค่ะลูกค้า มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับไฟหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ กระจังหน้าสีดำค่ะลูกค้าออกแบบมาเป็นตัว piano black นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับโลโก้มิตซูบิชิค่ะ ตัดกันดูลงตัวมากๆเลยนะคะ ตัดต่อมากันที่ตัวล้อแม็กค่ะลูกค้าตัวนี้จัดทรงลงแม็กมาให้เราเรียบร้อยค่ะ และใครนะคะที่สนใจเป็นคันนี้เราเปลี่ยนยางให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มนะคะ ลูกค้ารับประกันโครงสร้างเช่นเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับใหม่อย่างแน่นอน กระจกมองข้างสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถเลย ตัวนี้ปรับอัตโนมัติผ่านระบบกุญแจรีโมทของเราได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้บอกเลยนะว่าออปชันเขาจัดหนักจัดเต็มมากๆในราคาย่อมเยานะคะ กุญแจตัวนี้ให้มาเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในตัวรถ กระจกไฟฟ้าปรับออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ ในส่วนของคนขับ ข้างประตูคนขับเนี่ยมีที่วางแก้วมาให้หนึ่งจุดนะคะ ที่เปิดสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เสียงเงียบแล้วก็เบามากๆนะคะ เบาะคนขับตัวนี้ปรับมือได้หกระดับนะคะ ลูกค้าส่วนผู้โดยสารจะปรับได้สี่ระดับนะคะ เดี๋ยวแพมพาไปดูด้านในห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่า บอกเลยนะว่าคันนี้เป็นรถมือสองที่สภาพป้ายแดงมากๆนะคะ ตัวนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ หน้าจอมาตรวัดให้มาเป็นตัวสีขาวค่ะ ลูกค้าสำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเท่านั้นนะคะ รับประกันเลยไม่มีปรับไมล์ไม่มีกรอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ พวงมาลัยรองรับตัว มัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการรับสายกดโทรออกนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงสามารถกดบนพวงมาลัยหน้าจอได้เลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ ให้มาเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi แบบนี้ หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วค่ะลูกค้าไฟสัญญาณฉุกเฉินนะคะแอร์แอร์สามารถปรับออโต้ตรงนี้ได้เลยนะคะตัวนี้มีที่วางแก้วมาให้สองจุดนะคะลูกค้าแล้วก็ตัวเกียร์ให้มาเป็นเกียร์ออโต้เบรกมือเป็นเบรกมืออัตโนมัติแล้วก็มีที่วางแก้วข้างคนขับมาให้อีกนะและที่สำคัญค่ะลูกค้าด้านล่างตรงนี้นะคะด้านล่างตัวรถตรงนี้จะมีที่เก็บของเก็บสัมภาระได้อีกนะคะด้านล่างบนพวงมาลัยนะคนขับนะคะ ถัดมากันที่คอนโซลด้านหน้าค่ะลูกค้าก็จะมีที่เก็บของมาให้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะมีช่องเก็บของตรงนี้แล้วก็มีลิ้นชักเก็บของด้านใต้ด้วยนะคะ แอร์แบ็กสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะรองรับความปลอดภัยในส่วนของฝั่งผู้โดยสารนะคะก็จะมีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วยนะคะ มีที่จับมือมาให้นะคะทั้งสี่ด้านเลยนะคะตัวเบาะให้มาเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะคะเบาะผ้าไม่ดูดซับความร้อนนะคะ ถือว่าเป็นรถไซส์เล็กที่ตอบโจทย์ในส่วนของตัวออปชันมากๆนะคะเพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยขนาด เจ็ด นิ้วรองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay นะคะ Bluetooth Audio นะคะสามารถเชื่อมเพื่อฟังเพลงหรือเปิดทางวิทยุก็ได้เช่นกัน ด้านหลังห้องผู้โดยสารค่ะตัวนี้ก็มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะลูกค้าบอกเลยว่าแอร์เย็นเฉียบมากๆนะคะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วตรงนี้ให้อีกนะคะรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึงห้าคนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟท้ายด้านหลังค่ะลูกค้าตัวนี้ให้มาเป็นไฟ แอล อี ดี ตัว L คว่ำแบบนี้เลยนะคะลูกค้ามาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi Attrage แบบนี้นะคะเราบอกเลยนะว่าคันนี้เป็นรถเก๋งไซส์เล็กที่ปีใหม่นะคะออปชั่นครบพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังห้องผู้โดยสารว่าจะเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหน สำหรับที่เก็บของด้านหลังของเรานะคะลูกค้าบอกเลยนะว่าคันนี้กว้างขวางมากๆนะคะไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือออกเดินทางต่างจังหวัดก็พร้อมสำหรับทุกๆทริปทุกๆการเดินทางเลยนะคะตัวนี้จะยังไม่มีในส่วนของตัวล้ออะไหล่มาให้แต่จะมีในส่วนของตัวชุดปรับมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ ถังฝาน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถค่ะลูกค้ารองรับในส่วนของเบนซินนะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลย การกินน้ำมันนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเท่านั้นนะคะถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมากๆและที่สำคัญคันนี้ยังลดมลภาวะ สู่แวดล้อมได้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเป็นรถเก๋งไซเลสกำลังมองหาเป็นรถเก๋งไซเลสเครื่องเบนซินนะคะเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะวันนี้แนะนำเป็นคันนี้เลยจะลูกค้าจะได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์แค่ แปดพัน โลนะคะและใครที่มีแบงค์สิบนะคะวันนี้ราคาเหลือแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทออกรถใช้แค่แบงค์สิบใบเดียวเอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นตลอดสัญญานะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์ หรือทักช่องทางบ้านเขียวของเราก็ได้จะเป็นแอดห้าสามตัวแล้วก็ บี หนึ่งตัวนะคะ